สวัสดีค่ะวันนี้พบคุณนาฟอร์ดโปรดีจ้านี่นะพามาดูคันนี้เลยค่ะ EVEREST SPORT นะสีเทาดำสุดหล่อหล่อแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะมาพร้อมราคาค่าตัว หนึ่งล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทค่ะพี่ๆแต่งหล่อจัดเต็มเช่นเคยนะคะหล่อแค่ไหนมาดูกันเลยค่ะ นี่สีเวลาจอดกลางแดดของเขานะคะ จะมีความเป็นประกายระยิบระยับเมทัลลิกนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเขาเรียกว่าสี Metro Grey นะคะ มีความระยิบระยับนั่นเองนะคะ ตัวรุ่นสปอร์ตตัวรถเนี่ยเขาจะมีอะคริลิกเอเวอเรสต์มาให้จากโรงงานค่ะพี่ๆ กระจังหน้าตัวนี้นะคะ เรามีการปรับเปลี่ยนให้นะคะ เป็นกระจังหน้ารุ่นใหม่ของเราเลยค่ะ จากค่ายคิงคานะคะ ชื่อรุ่นว่าแรนดอนนั่นเองค่ะ นี่ในส่วนของตัวชุดครอบไฟนะคะ หรือว่าในส่วนของกระจังหน้ารวมถึงชุดสเกิร์ตนะคะ เราทำเป็นสีดำเงาด้วย ตัดกับสีตัวรถแล้วเนี่ยดูพรีเมียมมากๆเลยค่ะ ในส่วนของตัวสเกิร์ตด้านล่างนะคะก็ทำเป็นสีดำเงา ตัดด้วยสีเทาสีตัวรถนะคะพี่ๆเพื่อเพิ่มความโดดเด่น แล้วก็ความสวยงามให้กับตัวรถค่ะ รุ่นนี้เขามาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังครบเลยนะคะ รวมถึงตัวกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ระบบความปลอดภัยนะคะ มีมาให้แบบจัดเต็มเลย แล้วก็ในส่วนของด้านข้างค่ะพี่ๆชุดคิ้วล้อนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ สาม นิ้วนะคะ จากตัวค่ายวิกเตอร์ค่ะ แล้วก็ชุดล้อแม็กนะคะก็เปลี่ยนให้ใหม่ค่ะ มาพร้อมกับแม็กตัวนี้เลยค่ะ จากค่ายอินฟูโนค่ะ เป็นแม็กก้านวายสีดำเงาหล่อๆแบบนี้นะคะ มาคู่กับยาง Toyota Open Country ตัวนี้เป็นยาง Raptor อาร์ ที ค่ะพี่ๆนะคะซีรีส์ของเขาก็อยู่ที่ สองเจ็ดห้าทับห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองจ้ะ ตัวนี้เราก็มีการปรับตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้กับคุณลูกค้าเสร็จสรรพไปจากโชว์รูมเลยจ้า แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ตัวกันสาดสี่ชิ้นนะคะ เราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตัวรถกันก่อนละกันเนาะ ในส่วนของด้านหลังตัวรถนะคะ ที่เสริมหล่อเข้ามานะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวชุดครอบไฟแบบนี้เลยค่ะทำเป็นสีดำเงานะคะ รวมถึงตัวชุดสเกิร์ตด้านล่างค่ะ เลือกเป็นท่อ Infinity สีดำด้านแบบนี้นะคะ ตัดด้วยตัวชุดแต่งนะคะดำเงาคาดท้ายแบบนี้ค่ะ ชุดแต่งวิกเตอร์นะคะ คุณลูกค้าสามารถเลือกได้มี สอง เวอร์ชันให้ดูด้วยกันค่ะไปเดี๋ยวนาพาไปชมภายในตัวรถสักเล็กน้อยนะคะตัวนี้เปิดเข้ามาภายในของเขาก็จะเป็น เบาะหนังสีดำนะคะ ตัวเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางค่ะพี่ๆนี่ ตัวเบาะของเขาก็จะมีการโอบรับที่ตัวของคุณลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะเดินทางไกลไกลแค่ไหนนะคะ สะดวกสบายแน่นอนค่ะ นอกจากนั้นนะคะรุ่นนี้มาพร้อมกับปุ่ม Push Start ค่ะ หน้าจอกลางนะคะ เป็นดิจิตอลไซส์ สิบสอง นิ้วค่ะ นี่คุณลูกค้าสามารถดูค่าต่างๆ ได้ที่หน้าจอนี้ แล้วก็ปรับตั้งค่าได้ที่พวงมาลัย พวงมาลัยของเราก็จะเป็นแบบ power ไฟฟ้าง่ายและเบาในการควบคุม มาพร้อมปุ่ม multifunction รับโทรศัพท์ปรับเครื่องเสียง แล้วก็ล็อกความเร็วได้ที่พวงมาลัยค่ะ รุ่นนี้มาแบบ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go เลยนะคะ ก็คือสามารถล็อกความเร็ว วิ่งตามรถคันหน้าได้จนถึงจุดหยุดนิ่งนั่นเองค่ะ หน้าจอเครื่องเล่นนะคะ เป็น Sync โฟร์ เอ ไซส์ สิบสอง นิ้วค่ะพี่ๆ หน้าจอใหญ่ๆแบบนี้นะคะรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบ Wireless ด้วยนะคะ คุณลูกค้าสามารถเชื่อมรถนะคะ เข้ากับโทรศัพท์มือถือง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Ford Pass นั่นเองค่ะ พี่ๆสามารถล็อกรถปลดล็อกรถนะคะ สตาร์ทรถได้ที่มือถือแบบง่ายๆเลยนะคะ หากพี่ๆอยากได้รถหล่อๆนะคะ รุ่นนี้มีด้วยกัน หก สีค่ะ สีขาว สีดำ สีเงิน สีเทา สีน้ำตาลและสีน้ำเงินนะคะ สามารถโทรหานาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ห้า แปด เก้า เก้า แปด ห้า ฝากไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันวันรับรถ ขอบคุณค่ะ